สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับณวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกับอ่าเรื่อง rune นะฮะ rune นะครับ เอาความรู้พื้นฐานก่อน rune เนี่ยจะมาเปิดให้ใช้เนี่ยตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ rune เนี่ยมันจะมีช่องให้ฟรีครับผมทั้งหมดเนี่ยสิบหกช่อง นะแล้วก็ rune ใหญ่เนี่ยมีสามช่อง เพราะนั้น จะมี rune เล็กและ rune ใหญ่อ่าอันนี้ที่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็ ค่า AP หรือว่าค่า E อ่าหรือว่าค่า อี เอ พี ของ rune เนี่ย พูดตรงๆว่ามันอิงขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะ ก็คือถ้ายิ่งคุณเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะขึ้นยากตามไปด้วยนะตรงไหนก็ตามที่คุณเก็บเลเวล Overlord หรือว่าเก็บเลเวลปกติขึ้นนะครับ ตรงนั้นเนี่ย AP จะขึ้นไปด้วยนะเพราะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดไหนก็ตามที่ แนะนำว่าเวลได้คือเก็บ rune ได้หมดเลยนะฮะ อันนี้จำไว้นิดนึง แล้วก็ ทีนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่อง rune เล็กกันก่อน rune เล็กเนี่ย rune เล็กทั้งสิบหก rune เนี่ยที่ควรจะเรียนนะ แนะนำก่อนเลยนะครับ อันแรก อันแรกเนี่ยแนะนำเป็น rune ดูดเลือดก่อนนะฮะ rune ดูดเลือดเนี่ยมัน drop ที่เข็มทิศนะครับ แล้วก็เข็มทิศ awake นะ อันนี้เผื่อใครจะไป drop นะครับ rune ดูดเลือดเนี่ย อ่าข้อดีของมันก็คือ มันจะทำให้เรามี status ดูดเลือดติดตัว นะครับ แล้วก็ อ่า status ดูดเลือดเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างก็คืออ่า เอช พี Absorb ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ กับ เอช พี Absorb Limit Up หรือก็คือ เอช พี Steal per Hit นะครับที่เป็น อ่าที่เป็น ที่เป็นค่าเลขธรรมดาอย่างนี้นะฮะ อ่าซึ่งทั้งสองค่านี้เป็นค่าดูดเลือดเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะต่างกันนิดนึง ตรงที่ เอช พี Absorb ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย หรือค่าตรงนี้นะฮะ เอช พี Absorb ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวดูดเลือดหลักนะครับ ซึ่งก็คือถ้าไม่มีค่าดูดเลือดตรงนี้เนี่ย อ่า ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ย มันจะไม่ดูดเลือดนะ ต่อให้คุณมีค่าไอ้ เอช พี Absorb Limit มากเท่าไหร่ มันก็ไม่ดูดนะ เพราะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเป็นเลยก็คือ เอช พี Absorb สามเปอร์เซ็นต์คุณอ่าคุณจะต้องมียืนพื้นก่อน สามเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย rune ดูดเลือดนะครับที่ได้สามอ่าที่ได้สามเปอร์เซ็นต์พอดีเนี่ย เรียนเป็น rune แรกนะครับ เพราะเคยบอกไว้แล้วว่า ถ้าคุณไม่เรียน rune นี้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเสียไปแน่นอนก็คือ Attack ที่มือ นะครับสำหรับคนที่ off อ่าพวกดูดเลือดไว้ที่มือนะ หรือไม่ก็ต้องเสียแหวนไปวงนี้แน่นอนนะ อย่างน้อยๆคือคุณเสีย critical ring บวกสองละหนึ่งวงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย rune ดูดเลือดคือ rune แรกที่ควรจะเรียน นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับค่าดูดเลือดกันต่อนะ ค่าดูดเลือดเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีสองอย่างก็คือค่าดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์กับค่าดูดเลือดที่เป็นอ่าส่วนขยายนะครับ เพราะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหูแวมไพร์ครับที่ เป็นที่เป็นค่าดูดเลือดที่เป็นส่วนขยายนะครับ อันนี้คือส่วนขยายนะทุกคน ถ้าไม่มีค่าดูดเลือดต้น สามเปอร์เซ็นต์ที่มาจาก rune เนี่ย คุณใส่หูแวมไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อย่าลืมเรียน rune ก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่หูแวมนะ หูแวมเนี่ยทำให้ดูดเลือดแรงขึ้นนะครับ ไม่ไม่ใช่เป็นค่าดูดเลือดตรงนะ แต่เป็นส่วนขยายดูดเลือด อันนี้จำไว้นะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ย rune ที่ควรจะเรียนไปอย่างต่อไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเริ่มที่จะต่างกันแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นสายเวทเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นสายเวทเป็นตัวบางๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเราจะมาดูที่อ่า damage reduce ก่อนนะครับ damage reduce อันนี้นะ อ่ะ อันนี้นะ อ่า rune damage reduction เนี่ย drop drop ได้ที่ Machina Outpost หรือว่าดัน ร้อยสี่สิบห้า หุ่นยนต์นะฮะ rune เนี้ยได้ damage reduction สิบ นะครับ ตอนเรียนเลเวลหนึ่ง แต่ตอนนับเต็มเนี่ย damage reduction เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งมีผลมากในช่วงแรกนะ เพราะฉะนั้นสำหรับสายเวทแล้วเป็น rune ที่จำเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ในการที่จะต้องเอามาก่อน เพราะว่าตัวเราตัวเราค่อนข้างบาง ตัวเราไม่ได้ขาด damage นะ แต่ว่าตัวเราค่อนข้างบางนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ถ้าเป็นสายดาบเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอ่า Max Critical Rate ครับผม แต่ว่า rune Max Critical Rate เนี่ย เอาจริงๆแล้วสายเวทที่แบบว่าคุณมีงบอยู่สักระดับหนึ่งคุณสามารถเรียนได้เลยเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะยืนไหวนะคือดู status ตัวเองครับ ถ้าเกิดว่ายืนตรงเวลไหวนะครับ ในช่วงเริ่มแรกประมาณ เจ หก wave เนี่ย ยืนได้กดอ่ากด buff วน buff ได้ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยก็มาเรียน rune max rate ก่อนเอา damage ก่อนนะฮะ rune max critical rate เนี่ย drop ได้ที่ดันเซนา บี สอง เอฟ นะครับ แล้วก็อ่าเข็มทิศ Awake นะฮะ rune max rate เนี่ยมันจะไปตันที่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณจะได้ค่า max rate มาฟรีๆ สามเปอร์เซ็นต์นะอันนี้สำคัญนะฮะแล้วก็ต่อไปครับผม rune ต่อไปที่เราควรจะเรียนเนี่ยอ่าส่วนใหญ่แล้วจะเรียนที่ Sword Amp หรือ Magi Amp นะครับ อันนี้ต้องเลือกนะ ใครสายไหนก็เรียนอันนั้นไปนะครับ Sword Amp เนี่ยอ่า Sword Amp เนี่ยจะ drop ที่ Tyrant นะครับ ดัน Tyrant ดันแมลงนั่นแหละนะฮะ แล้วก็เข็มทิศ Awake นะครับ แล้วก็ rune Magi Amp rune Magi Amp ก็ผม drop ที่ดันแมลงเหมือนกัน แล้วก็ drop ที่อ่าเข็มทิศ Awake เหมือนกันนะฮะ rune พวกนี้นะมันมันคือ rune amp นะครับ amp เป็นค่า damage ต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ตัวที่ต้องการค่า damage ต้นเนี่ยยังไงต้องอ่ายังไงต้องเอา rune นี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งในช่วงแรกเนี่ยช่วงที่เราจะมีค่า max rate ยังไม่สูงมากเนี่ยการเอา amp มาเนี่ยมันดูครอบคลุมมากกว่าที่เราจะเอา crit damage ก่อนนะครับ ประมาณนี้อ่ะต่อไปครับผม ต่อไปเราก็มาเอา crit damage เลยครับนะ critical damage เนี่ย drop ที่ห้องสมุดนะครับ หรือก็คือ Illusion Castle Raiden Hall นะครับ ห้องสมุด ร้อยสามสิบ แล้วก็ drop ที่เข็มทิศ Awake นะครับ ถ้าจะฟาร์มจริงๆ แนะนำว่าไปเข็มทิศ Awake ดีกว่านะ เพราะว่ามันน่าจะจบไวกว่า อีกอย่างหนึ่งลงเป็นปาร์ตี้ได้ด้วย อ่า rune critical damage เนี่ย มันจะไปตันที่ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวนะนี่ อ่า มันจะไปตันที่ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เอาจากเอาหลังจาก rune amp แล้วก็หลังจาก rune max rate นะครับ เรียนถ้าเรียนตามลำดับอย่างเงี้ยคุณจะมีค่า max rate อยู่เพิ่มเพิ่มมาอย่างน้อยคือสามแล้วนะ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำค่า max rate อย่างที่อื่นนะครับ อย่างน้อยก็คือคุณจะตีติด cri บ่อยขึ้นเพราะนั้นเนี่ย crit damage จะเริ่มได้ใช้นะฮะ อ่ะ แล้วทีนี้นะครับ อ่า rune defense นะครับ rune defense เนี่ยสายเวทเนี่ย สายเวทเนี่ยคืออยากเรียนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย rune defense อ่ะจะเป็น rune ที่สามารถเรียนได้ในช่วงพวกนี้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นคือถ้าอึดไม่พอแล้วจริงๆเรียน rune defense เพิ่ม นะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะได้ defense เพิ่มขึ้นมา สี่สิบห้า ประมาณนั้น สามสิบ สี่สิบห้างั้นนะไอ้นี้แอดไม่ได้เรียนนะครับ ก็เลยไม่รู้ อ่า แล้วก็ rune defense สองเนี่ย อันนี้จะเรียนด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงหน่อยนะ drop ที่อ่า Illusion Castle Radiant Hall Apocalypse นะครับ หรือก็คือบัตรทอง นะฮะ อ่า ส่วน rune ดีอ่าส่วน rune defense ธรรมดาเนี่ย drop ที่เข็มทิศ Awake ครับ แล้วก็ map Mutus Forum Mutus Forum จะเป็น map อ่า map อันนี้นะครับ map ต้นไม้เนี่ย อ่าพวกไอ้พวกต้นไม้เนี่ย ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ rune ต่อไปที่จะมาเอาได้ทีหลังก็คือ Attack ครับผม Attack กับ Magic Attack นะ อันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันนะ rune ที่ควรจะเรียนต่อก็คือ Strength นะครับ Int อ่า พวก Dex แล้วก็ Int นะครับ คือสาม rune นี้นะครับ ต้องเรียนทุกอาชีพนะ คืออาจจะมีข้อสงสัยว่า เอ้ยทำไมผมเล่น Warrior ทำไมจะต้องเรียน rune Int นะฮะ ประมาณนี้ใช่ไหม คือจริงๆแล้วเนี่ย rune พวกนี้เนี่ยพอเราเรียนมาปุ๊บนะครับ status อะไรก็ตามที่มันเกินไปจากค่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยเรารีออกได้เลย นะครับ เรารีออกได้เลยแล้วก็เอาแล้วก็เอามาใส่ค่าที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเรียน rune Strength Int Dex นะครับ เท่ากับว่าคุณจะได้ status point เพิ่มขึ้นมา สามสิบ point แบบ ฟรีๆ นะ เพราะนั้นเรียนไว้นะครับ แล้ว หลังจาก rune Strength Int Dex ครับผม หลังจากนี้จะเริ่มเป็น rune ที่ อ่า ไม่ต้องตามลำดับแล้ว คุณจะเรียนอะไรก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่า rune penetration เนี่ย หรือว่า rune เจาะเกราะเนี่ย อ่า ถ้าเกิดว่าเอามาได้ก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่า pene สี่สิบค่อนข้างเยอะ นะอ่ะแล้วทีนี้ อ่าพอถึงตรงนี้แล้ว เราสามารถเรียนอะไรได้อีกนะครับ เราสามารถเรียน Attack Rate ได้นะครับผม Attack Rate เนี่ย เป็น rune ที่ เป็น rune แม่นนะครับ ไว้ใช้ late game นะฮะซึ่ง มันจะจะเป็นช่วงต้นเกมก็สำหรับพวก Wizard แล้วก็พวก Warrior เพราะว่าค่า Dex น้อยนะฮะ rune Attack Rate อาจจะต้องเรียนนำมาเลยนะฮะ แล้วก็ rune Accuracy ครับผม ก็คือเป็น rune แบบเดียวกันกับ rune Attack Rate นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นค่าแม่นอีกค่าหนึ่งนะ มันก็คล้ายๆกับ Attack Rate เมื่อกี้อีกที นะฮะ แล้วต่อไปนะครับ อ่า rune เอ็ม พี นะครับสำหรับใครที่ ฟาร์ม ดี เอ็กซ์ Dungeon บ่อยๆนะครับ คุณจะโดนหัก mana นะ ถ้าเกิดว่าคุณ มาเพื่อฟาร์ม ดี เอ็กซ์ Dungeon เลยเนี่ย rune เอ็ม พี ต้องเรียนก่อนนะครับ ไม่งั้นฟาร์มไม่ได้นะ โดนหัก mana แล้วตัวเราจะยืนนิ่งนะฮะ อ่า แล้วก็ rune เอช พี ครับผม rune เอช พี เนี่ย ไว้เรียนอ่าไว้เรียนที่หลังได้เลยนะครับ เพราะว่า เอช พี เนี่ยจะมีผลมากจริงๆตอนลง war เท่านั้น นะฮะ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ ต่อไปครับผมพวกการล้มนะฮะ การล้มเนี่ย สำหรับคนที่ เริ่มไปแจเก้า wave นะครับ การล้มคุณจะเริ่มได้ใช้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนติดไว้เลยนะ แล้ว การ stun ครับผม การ stun เนี่ย สำหรับคนที่เริ่มลงดันระดับสูงๆขึ้นไปแล้ว ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เรียนไว้เลยนะครับ แต่การ knockback นี่ไม่ต้องเรียนนะ อันนี้มันอันนี้มันไม่มีประโยชน์ครับผม อ่ะส่วน defense rate ครับผม defense rate เนี่ยเป็นค่าหลบถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีค่าหลบสูงๆนะครับ เรียนติดไว้ได้เลยนะฮะ อ่าส่วน rune อื่นเนี่ยจะเป็น rune แบบ ยิบย่อยแล้วนะครับ คุณจะเรียนพวก อี พี up ก็ได้นะครับถ้าเลเวลคุณยังไม่ตันนะ Party อี พี ก็ได้สำหรับคนที่แบบว่า อ่ารับเกาะกงอะไรพวกนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ rune สามารถเรียนได้หลากหลายนะครับอ่าทีนี้ rune ใหญ่ครับผม rune ใหญ่เนี่ยพูดตรงๆว่า rune ใหญ่มันจะไม่เหมือน rune เล็ก rune เล็กเนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลานะครับแต่ว่า rune ใหญ่เนี่ยมันจะมีโอกาสติดก็คือมีโอกาสติดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อการตีหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าอันนี้นะฮะมันอันเนี้ยมันจะบอกอยู่ว่าโอกาสเนี่ยมีมีอ่ามีกี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็คือมันน้อยนั่นแหละแล้วก็ rune ใหญ่เนี่ยมันจะมีผล แยกกันนะระหว่างคนกับ monster นะครับถ้าเป็นอันเนี้ยอ่า strike ของแอดเนี่ยมันจะมีผลต่อ monster นะครับเพราะว่ามันเขียนว่า Battle Monster เห็นไหมอ่า มันมีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับที่ damage hit นั้นเนี่ยจะเพิ่ม Attack หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเนี่ย Sword Amp ก็เหมือนกันนะมันจะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ที่จะเพิ่ม Sword Amp สิบเปอร์นะครับเนี่ย อันนี้ก็ลด defense ของมอนลงเงี้ยหนึ่งเปอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย rune ใหญ่เนี่ยเลือกเรียนตามความชอบของเราเลย มันจะมีแยกระหว่าง Battle Monster นะครับ Battle ตัวละครนะครับหรือก็คือใช้กับตัวเอง ถ้าพวกที่ใช้กับตัวเองส่วนใหญ่จะเป็น rune ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเพิ่มเลือดนะครับหรือพวก rune heal นะครับการอ่าการสร้าง rune ใหญ่เนี่ยให้คุณมาคุยกับตัวนี้นะเนี่ยแล้วก็สร้าง Bennett rune ครับผม เนี่ยแล้วมันก็จะแยกเลยครับ strike ของแอดเนี่ยจะเป็นอันนี้เห็นไหมมันบอกว่า อ่าอันนี้จะเป็น Battle Monster นะครับส่วนอันข้างล่างเนี่ยจะเพิ่ม status เหมือนกันครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็น Battle ตัวละครนะครับ ดูให้ดีนะฮะแต่หลักการจำง่ายๆที่สุดก็คือข้างบนเนี่ยสู้มอนนะข้างล่างเนี่ยสู้คนนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ก็คือรอมันเลื่อนแล้วก็อ่านดูดีกว่า ฮะเนี่ยประมาณนี้ก็มีทั้งหมดเลยครับเนี่ยมี add damage มีอะไรหมดเลยนะฮะอันนี้จะเป็น rune ที่ใช้กับตัวเองนะครับก็คือไม่ว่าคุณจะตีกับคนตีกับมอนนะครับ rune heal เนี่ยมีผลกับ ตัวเองตลอดนะครับเพราะนั่นคือทุกครั้งที่คุณออก damage มัน heal ได้นะแต่ว่ามันมีโอกาสติดนะครับอย่าลืมว่ามันเป็น rune ที่มีโอกาสติดนะครับแล้วแน่นอนว่ามีหนึ่งก็ต้องมีขั้นสองครับผมอ่ามีขั้นสองมีขั้นสามนะครับ อ่า ทุก status ซ้อนทับกันได้หมด นะฮะซ้อนทับกันได้หมดเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเรียน rune heal แบบ อ่าเรียน rune heal เวลหนึ่งเวลสองเวลสามเนี่ยมันก็มีโอกาสติดสามติดสามขั้นเลยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย อ่าก็ถ้าใครแบบ เป็นแบบเลือกไม่ถูกอ่ะเลือกไม่ถูกเลือกเลือก rune กลางๆเป็น rune heal ไว้ก็โอเค นะครับแล้วก็ อ่าวิธี craft rune ก็เนี่ยนะสมมติว่าเราจะ craft ไอ้ strike นะฮะเราก็ต้องการ rune attack หนึ่งอันนะครับ rune strength สามนะครับแล้วก็หินแดงห้าเม็ด นะครับกับเงิน หนึ่ง เอ็ม นะครับโอกาสสำเร็จห้าสิบเปอร์อันนี้มันเขียนไว้เรียบร้อยนะอ่าส่วนเลเวลสองเนี่ยเห็นไหมว่ามันต้องการ Bennett rune ครับผม strike นะครับขั้นที่หนึ่งหรือคืออันเนี้ยที่ craft สำเร็จแล้วอ่ะอ่าขั้นที่หนึ่งเนี่ยห้าอันนะครับหินแดงสิบหินขาวสิบอ่าประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะ craft เอง แล้วก็ อ่าพูดตรงว่าจริงๆแล้วนะครับ rune เนี่ย rune ใหญ่เนี่ยมันเจาะได้เพิ่มนะ มันเจาะได้เพิ่มนะครับจริงๆอ่ะมันจะสามารถซื้อได้จากตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มัน มันแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เข้ามานะมันจะเป็นแบบเพชรสีเขียวๆนะครับถ้าเกิดว่าไปเจาะรูนเล็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปเจาะรูนเล็กเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะครับเดี๋ยวแอดเปิดเจาะรูนเล็กให้ดู อ่ารูนเนี่ยสามารถขยายช่องได้นะ แต่ว่าคุณจะต้องซื้อเจาะมาเรียนนะครับอ่าอันนี้คือเจาะรูนเล็กถูกไหมเนี่ยมันบอกว่าเพิ่มสามารถเพิ่ม slot essence rune ได้ถึงสี่สิบสี่นะครับ เนี่ยของแอดใช้ไปแล้วหนึ่งทับสี่สิบสี่หรือก็คือถ้าเราบวกกับ ที่มันให้ฟรีมาสิบหกช่องของรูนเล็กเนี่ย เท่ากับว่าเราจะเรียนรูนได้ทั้งหมดหกสิบรูน นะฮะ เราสามารถเรียนรูนได้ทั้งหมดหกสิบรูนเพราะนั้นเนี่ย อ่าแอดคิดว่าน่าจะเรียนรูนได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับในรูนรวมถึงรูนในอนาคตด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังจะไปจะต้องเลือกรูนที่สำคัญสำคัญสำหรับอาชีพตัวเองอยู่ดีนะฮะอ่าแล้ว ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเจาะรูนใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลยครับแต่ว่าจะเป็นสีเขียวนะมันมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอกใน patch อัปเดตอีกทีแล้วกัน นะฮะ อ่ะนี่คือการเจาะรูนครับผมอันนี้ต้องขอโทษด้วยว่าจำไม่ได้จริงว่าเจาะรูนใหญ่เนี่ยเจาะได้กี่รู นะ อันนี้จะไม่ได้นะครับ โอเคครับผมก็นะ เรื่องรูนนะแอดคิดว่าน่าจะพูดไปครบหมดแล้วไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นนะครับส่วนถ้ายังสงสัยตรงไหนอีกคอมเมนต์ลงมาแล้วกันหรือว่าจะ ทักแชทเพจมาถามก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับผม ไป add Line Official ของเกม CabalMobile กันด้วย นะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับมีแจกของทุกเดือนนะฮะ อย่าลืมนะครับเติมเงินหน้าเว็บไซต์ นะฮะตอนนี้เนี่ยมันเป็นของเซตใหม่นะครับสามร้อยเนี่ยได้ยา จี เอ็ม นะครับแล้วก็ห้าร้อยเนี่ยได้ถุงสุ่ม Extreme นะครับแล้วก็ หนึ่งพัน เนี่ยได้ที่สุ่ม Epic Composer ของปีกนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเติมกันได้นะครับแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับโอเคครับผม วันนี้ มีเท่านี้แล้วฮะบ๊ายบายทุกคน